<laughs>
โอเค
โอ้ยไอ ขาเอาอะไร เอาคนนี้ไหมคนนี้ขึ้นไปนั่งไหม
นี่ กลัวตรงนู้นไม่กลัวตรงนี้
อ้าว ทำไมไม่กลัวล่ะตรงนี้ทำไมไม่กลัวล่ะ
อ่ะเดี๋ยวมีเอานี้มาให้
ใน TikTok โปร 11.11 ได้795ค่ะราคาดีมาก
3 กล่องใช่ไหม
คิดว่านะ
อ่ะไปอ้วน ดูมัน ปีน
เมื่อวานนี้ที่เขาขาย3กล่อง701บาท
เออใช่มีด้วยมีช่วงนาทีทอง
ใช่
นี่ด้วยมี690ด้วย
690อะไรเงี้ย
อัญญาหรืออะไรคะ เล่นเป็ด
อุ้ย มาโยนเป็ดทำไม
เขาจะเอาลงมาเล่นไง
ฮะ
หยิบให้พี่วาวาตัวหนึ่งด้วยได้ไหมคะ
เลเดสตินก็มีโปรใช่เลเดสตินก็มีโปรนะครับ 11.11 ขนมของเลเดสตินอร่อยมากนะครับ
ใครยังไม่เคยลองนูกัดนะออยแนะนำเลย
แนะนำให้กินนูกัด
ชื่อมันอาจจะฟังดูไม่คุ้นหูนะแต่พอกินไปแล้วนะเธอจะรู้จักเขาเป็นอย่างดีเพราะเขาอร่อยมาก
มีคนบอกได้โปร3กล่อง690ค่ะ งวดนี้น้องพี่จะใบ้หวยอีกไหมงวดที่แล้วอั้น
โอ้โหโอ้โหโอ้โหสองสาว
เธอเราไปเที่ยวงานวัดมาไปดูคลิปงานวัดสิ <laughs> อุ้ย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 จะเก็บ
อ๋อจะเก็บพี่ว่าจะเก็บเหรอคะ อ๋อพี่ว่าจะเก็บของนะเก่งจังเลย
ชอบดูบีมออยเวลาไปทริปสนุกมากค่ะ ตอนนี้กำลัง plan นะว่าอยากจะไปทริปแบบ ยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่
จะจัดใหญ่อยู่
แล้วหนูมันอ้าสูงขนาดนั้นมันจะไปได้ยังไงล่ะลูก
ไปไหนเอ้า ออกไปแล้ว
เก็บเก่งค่ะ อ่ะโดดลงมาเลย จ้ำ
ไปไหนคะ
ค่ะ อ่ะปีนนะ นี่ไงคะ เอ้า
เอ้า
เบาๆสิลูก
ไปอังกฤษ
ตัว อย่างนี้ฮึบหมุนมาฮึบ ฮึบ
ทริปแบบจัดใหญ่คือพ่อจะไปดูแสงเหนือหรือเปล่าคะโอ้
โอ้โหใหญ่ไปมันใหญ่ไปทริปเอเชียนี่แหละ
ทริปเอเชียเนี่ยแหละเราจะไปไหนได้
คิดดูถ้าเราไปทีหนึ่งนะคนประมาณ15คน มันจะไปไหนได้ไกล